ครับผมเราคุยภาษาบนอยู่วันเป็นวันครับ
ขอบคุณค่ะ
เซ็นเซ็นห้ากล่องครับ
เซ็นอ่ะผมยังไม่ได้เซ็นทั้งอันเลย
รอ
อืม
เซ็นคนละห้าเอาเอาเอาของพี่กามินก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเซ็นทีหลัง
ได้ One,
ชู
two, three, four, ah, one, wait.
สุ่มต่อสุ่มต่อเซ็นมาห้ากล่อง
하, 하. Five, G. Come my sign.
เซ็ตห้า สิบกล่องนะครับหมื่นสามพันเจ็ดร้อย
My G, G, Korea, Korea, Korea speak Gamin, heart, G, Gamin. English G, G. หนึ่งหนึ่งสองสาม
아니, 다 다섯 장.
다섯 장.
아니, 사인 하시고.
ครบแล้วเหรอ
했어 요.
오케이, 다 섯 장.
ครบแล้วเหรอ
야, 하, 하.
เอารอบแรกรอบแรกห้าเป็นยังรอบแรกเป็นยัง
그 첫 번째 열, 열 장 다 하셨는지
아니요. 지금 그게 그게 아, 열 장 더 해야 돼요.
열다섯 장.
아, 오케이, 가. 오케이, my sign. That's uh fifteen, fifteen, fifteen. 어, 찰리.
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆจริงนะครับ ที่มาช่วย ที่มาเป็นแบบเพื่อนเรานะครับผมต้องบอกขออภัยด้วยนะครับหากผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะครับ ก็มีอะไรไปโทษที่การมินได้นะครับผมเอ่อบอกว่าการมินน่ารักเออวันนี้มีความสุขมากๆเนี่ย Hey I'm
น่ารัก
very very happy
You happy?
happy มากๆเฮ้ยอย่าถามไม่ได้ให้เขินมากเลยขอบมากครับผมเดี๋ยว
อ่า Thank you.
after after เราขายของมาเนี่ยเดี๋ยวเราไป you channel live ได้ไหม
Don't mind
You your channel TikTok.
My channel?
Yeah.
My channel, why?
Yeah. After after twenty minutes. Okay.
เนี่ยเดี๋ยว
twenty minutes?
Yeah.
My channel?
Mm. No, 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 no. อืม
สิบกับสิบ
อะไรนะพี่ เอ่อ
บอกเพื่อนๆรีบซื้อ
ขายขายอันเนี้ยหมื่นสามพันถูกไหม
อะไรนะพี่ โอ้โหขายแค่แป๊บนึง
เซ็ตห้าสิบกล่องจะได้ลายเซ็น
เซ็ตห้าสิบกล่องก็เดี๋ยวกดดูในตะกร้ากันแล้วกันว่าว่าเป็นอะไรเท่าไหร่
มีแค่สิบกล่อง มีแค่สิบเซต
เออ มีแค่สิบกล่องขอขอคนที่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรในชีวิตนะครับผมเข้าไปซื้อแล้วไปแจกกันนะครับ เราบังคับกันไม่ได้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขแค่นี้ก็คือ ทุกคนน่ารักมากๆแล้วที่วันนี้ดูเราเข้าใจไหม
เข้าใจ
เออขอบคุณต่อก็คือว่าเข้าใจได้ยังไงอะอืมคือวันนี้ผมดีใจมากนะครับ ที่ได้ทำงานผมบอกว่าผมเนี่ยอัดอั้นการทำงานมากเพราะว่าผมเลือกที่จะแบบอยากทำงานคู่นะครับผมมีความสุขครับอันนี้ผมพูดจริงๆนะผมไม่ทำงาน ไม่ไม่ไลฟ์อะไรเออเข้าใจ
เข้าใจ
เออสุดยอด
มีคนแซวว่าไหว้บ่อยจังเลยนะครับชาลี
มีคนแซวว่าไหว้บ่อยจัง
อ้าวผมทำเพลงฮัลโหลสวัสดีครับอ่ะฮัลโหลสวัสดีครับฮัลโหลสวัสดีครับผมก็ต้องต้องซ้อม
มีคนมีคนอยากฟังอีกมีคนอยากฟังอีก
โอ้ยเหนื่อยเดี๋ยวค่อยไปเข้าห้องเอ้ยไม่ไม่ใช่เข้าห้องไปเข้าช่องเขาเดี๋ยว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 
อ่ะ อีกยี่สิบนาทีจะไปเข้า
อีกยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวกามินกามินไลฟ์อ่าอยู่
จะลงไลฟ์
channel ของกามินนะครับสักแป๊บหนึ่งนะขอบคุณเพื่อนๆอะไรเงี้ยเพราะว่าผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่ว่าเขามานั่งไลฟ์กับผมนะครับ ดีใจมากๆเลย เข้าใจไหม
เข้าใจ
เออขอบคุณ
Yeah.
อันนี้ลายเซ็นคู่ครับนะครับ
Okay.
นี่เดี๋ยวเรามาเซ็นลายเซ็นอะให้ดูว่า
อันนี้ของแน็ก
เซ็นจริงนะครับ ไม่ได้ว่าให้ผู้จัดการเซ็นนะครับ เออ
เดี๋ยวเราขายของเสร็จเราก็ปิดไลฟ์ก่อนนะ
อืม
อ่า
เดี๋ยวขายของเสร็จเดี๋ยวขอเนี่ยปิดไลฟ์แล้วก็มาไลฟ์ช่องกามินเล่นแป๊บนึงก่อน
ค่ะ
อีกยี่สิบนาทีเพื่อนๆรีบซื้อนะ
อีกยี่สิบนาทีนะครับผม
เพื่อนๆรีบซื้อนะคะ อีกยี่สิบนาทีมีโปรแถมลายเซ็นแน็กกับกามินด้วยนะ
อืม ครับผมใครไม่อยากได้ลายเซ็นผมก็หาวิธีลบออกเอาเออเข้าใจ
เข้าใจ
อืม ขอบใจทุกคนจริงๆนะครับ ทุกคนน่ารักมากนะครับ ผมชอบนะการได้นั่งอยู่นี่มันรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบ
น่ารักน่ารักทุกคน
รู้สึกน่ารักน่ารักทุกคนนะครับ
น้องแน็กน้องแน็กบอกเพื่อนๆว่าคนที่ซื้อโปรสองกล่องกับโปรห้ากล่องไปแล้วอ่ะก็ไม่ต้องไม่ไม่ต้องกังวลว่าจะ ไม่ได้นะถ้าเปิดมา เจอ
โอเค ทุกคนได้ยินเข้าใจตรงกัน
ก็คือโปรสองกล่องอ่ะลายเซ็นโปรห้ากล่องลายเซ็นคือไปเปิดกันเองก็คือถ้าเจอก็เจออ่ะ
เออ อืม
ที่พูดไม่ได้นะที่พูดบางคำไม่ได้
เออ แต่พี่พูดไปหมดแล้ว เออ ก็คือว่าผมจะบอกให้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่ที่แปลกมากนะผมจะเล่าย้อนไปให้ฟังสิ่งที่เดี๋ยวค่อยไปเล่าตอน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 แรกกันก็ได้ เข้าใจ
Yes, เข้าใจ
เริ่มกลัวแล้วอ่ะ เออ ซี ซี ที วี
ซี ซี ที วี every day.
อืม
ระวั ง
every day every night every time
ระวังชาลี
โรมาเนีย กามินดูอยู่ด้วย เออ
Logo logo welcome logo long hair girl.
Watermelon
You like it long hair girl?
Hmm? Yesterday I like yes yes yesterday I like long hair.
Look at me, look at me, look at me.
Yeah. Yeah, look at you เนี่ย yeah.
Yeah. Yeah.
จอมาแล้วนะจอคอมเมนต์มาแล้วนะ
ไม่เป็นไรมาพรุ่งนี้ก็ได้จอ พูดตั้งนานยังไม่ได้เซ็นนักอันเลย อย่าไปอย่าไปหงอยดิเพื่อนๆดูผมเป็นตัวอย่างไว้ เออ
เก้า G กามิน
เขาเซ็นไม่เผื่อผมเลยนะครับ ไม่เป็นเผื่อให้ผมเซ็นเลย
รู้แล้วใครอยาก
เออแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครเป็นใหญ่ ชาลีผมเซ็นทับเขาหมดทุกอันทั้งอันอ่ะ
หก เจ็ด แปดเก้า last.
อืม
Oh, your sign?
Yeah, beautiful.
Beautiful. Yeah. Uh, me, me, sign, please.
No เดี๋ยวก็ลบออก
Why?
อ่ะอ่ะ ขอโทษครับ
I want to.
ออกมาครับเอ้าปากกานี่ไม่ดีเอาคือ
Uh, here. Ah, here.
อ่ะ no no
No, I'm okay.
อืม อืม
I'm okay. Sign, sign. Uh, here, my tattoo.
อืม
Tattoo, tattoo.
ไม่หมู่บ้านนี่เด้อ
Oh.
อืม
Mm.
แน่น่ารักกว่าเยอะ
Ah. Oh.
อืม
Heart.
อ่ะเนี่ยเปลี่ยนบ้างเดือนที่แล้วเป็นสีแดงเดือนนี้เป็นสีน้ำเงิน อืม
You okay?
yeah เขียนตรงไหนก็โอเคหมดนะครับผม
ขอโทษค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
Oh, yeah. Oh, วันนี้วันนี้ blue heart.
อืม
Yeah. Thank you.
อืม
Charlie, here. I I see so cool. It heart,
อืมมา
right?
yeah.
เพื่อนบอกแต่งเลยแต่งเลย
Maybe someday.
Charlie, Charlie.
No, watermelon, watermelon. อืม
I'm
No อ่ะครับผม
Watermelon?
Funny, funny, funny.
Funny. I know.
ชาดีเย่ขอบคุณครับผม
Charlie, <laughs> Kick. We start now. <laughs>
Yeah, we start now.
We start? You can.
สตาร์ทรถอืมเดี๋ยวเนี่ยพี่ปูหนึ่งสอง
สาม
สาม
สี่
สี่ห้า
ห้าอ๋ออ๋อ I
สิบอัน
สิบอัน
wish. Ah, sorry, sorry, sorry. Yeah, okay.
น่าโอเคหกเยอะนี่
Four.
จุด one zero one
You finish why?
Ten minutes. เยอะพี่ปู ten minutes
Ten minutes?
ขอบคุณครับพี่ปูน่ารักเพื่อนเพื่อน
น่ารักเพื่อน
น่ารักดีนะครับคุยกันแบบสบายๆนะครับเรียกว่าแทบไม่ได้คุยเลยดีกว่าอืมเอาเป็นว่าบราวนี่นี้อร่อยจริงพูดจริงนะใครลองใครลองใครเคยกินลองบอกกูว่าอร่อยจริงๆไหม เพราะว่า
Yeah, really, really, จริงๆอร่อย
อร่อยอร่อย คือแช่ตู้เย็นก็อร่อยขึ้นเยอะมากหรือว่าเอาไปไมโครเวฟก็ได้
Yeah.
ไปแช่ไมโครเวฟสักกี่วิสิบวิก็นุ่มเลยอร่อย แต่ถ้ากินกันเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับผม
อร่อยเลย <laughs>
เอ่อพวกพี่พวกพี่แซมไปในทางนั้นนะครับ
Brownie, brownie jelly. Brownie.
ดีใจมากนะครับ เดี๋ยวผมไปบ่นต่อในในไลฟ์ของกามินนะ
ใจ กามิน Okay, my sign, Charlie sign.
มันยกอันไปอันไม่สวยเลยแต่ไม่เป็นไร
Or or Charlie sign triple.
เซ็นคู่มีแค่สิบเซต
เลยครับ
แล้วก็เซ็นเดี่ยวอย่างละห้างั้นงั้นงั้นไม่แจกใน โปรสองกล่องเผื่อผู้ที่ไม่ได้ซื้อได้โชคดี
Charlie sign. Oh, สวย
ได้
ไปลุ้นกันเราเอง
นะ
คนที่ซื้อสองกล่อง
อ่า
เส้นเดียวกันนะพี่
ห้าครับ
อันนี้จะคิดเก็ตทำไมวะ
How many?
พรุ่งนี้เราก็ทำงานทำงานอะไรบ้างไม่รู้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีมีไลฟ์ป่ะครับ
มีค่ะเก้า
พรุ่งนี้มีพรุ่งนี้มีไลฟ์ด้วยนะครับผม
มีทุกวัน
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
มีไลฟ์กันทุกวันนะไลฟ์ให้เพื่อนๆเบื่อไปเลยนะครับ
เออบอกเพื่อนเลยมีทุกวันอ่ะ
อืม
สองทุ่มอ่ะมารอดูได้เลย
เก็บเต้นไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ค่อยได้เต้นคู่กัน
เออถูก ถูก
เอาจริงตอนแรกก็กลัวเรื่องเวลานะว่าแบบว่าผ่านไปแบบกลัวเรื่องช้าพอคนเรามีความสุขนะพี่เวลามันก็ผ่านไปไวมากเลย
อื
เออ
ม
เข้าใจ
เข้าใจ
ขอบคุณ
하나 둘 셋
โอ้แฟนๆอยากให้เต้นเลยครับ
넷
start now start now
ให้กา มินให้กามิน
여 섯
เก็บไว้พรุ่งนี้นะครับผม
여덟
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเต้นกัน อีกวันแล้วก็ร้องเพลง อีกวันเล่นเปียโน
เขา
ให้กามินเซ็นยังไม่ต้องเซ็นแล้ว
อ่ะ
ครบแล้ว
เดี๋ยวนะครับเซ็นเซ็นสิกันเดี่ยวแค่ห้าเดี่ยวคนละห้าเดี๋ยวเดินไปในห้าก็มีว่า
Start how many start?
กามินกามินบอกใจเย็นๆใจเย็นๆ
เซ็น
ใจเย็นๆ
มี
Brownie brownie start ทุกคน brownie start
เส้นเดียวเส้นเดียว
อ่ะมานี่
เซ็นห้าสิบกล่องเส้นเดียว
รู้แล้วนี่ไง
จ๋าจ้า
เขามีแค่สิบเขามีสิบชุดเซ็นใช่ไหมครับสิบชุดแต่ไปชุด
อร่อย really really จริงๆอร่อย
อร่อยจริงนะครับผม
yes yeah 어 처음 처음 먹어봤을 때, 처음 먹어봤을 때가 뭐였지? 처음 먹어봤을 때.
ลองกินครั้งแรก
อ่าลองกินครั้งแรกลองกินครั้งแรกเอ่อ really จริงๆตกใจ
กินครั้งแรกตกใจ
yeah
ว้าว
เอ่อจริงๆตกใจ
ทีนี้ครั้งที่สองเป็นยังไง
อร่อยมาก
ครั้งที่สองอร่อยมากๆครั้งที่สามอ่ะ
ๆคันซามะ
อืม
อ่าอืมไป
อืม อืม อืม
sorry.
ครั้งแรกตกใจ ให้ผมแปลเนี่ยน่าจะเป็นประมาณว่าประหลาดใจความอร่อย หรือแบบว่า แบบแบบคำแรก อ้าวว้าวเยอะ
อืม really จริงๆ
อืม อืม ตกใจ
Yeah ตกใจ
โอเค ข้างหน้าผมกินอะไรเสร็จอร่อยผมจะได้บอกว่าตกใจ
You know, you know, you know. Uh, uh, here, uh, and this, this, uh, chocolate, chocolate, Belgian chocolate,
อืม very good chocolate
Belgian,
very good
เบลเยียมค่ะแต่สำเนียงเกาหลี
Belgian,
อ๋อเบลเยียม yeah
yeah, Belgian, Belgian chocolate.
very very good chocolate
Yeah, oh, deep, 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 deep.
good dip โตเกียว dip
Look at deep,
อืม
look at deep.
นี่วันนี้สวยจังเลยนะเนี่ย นี่เป็นการได้แบบแต่ก่อนมองแต่ออนไลน์นะครับ วันนี้แบบอืม
What do you mean? What do you mean?
ฮะ
Yeah,
บอกว่าเบลเยียมช็อกโกแลต good
Belgian chocolate good.
yeah
Yeah.
เข้าใจ
เข้าใจ
ขอบคุณครับอืม
คุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนเนี่ยวันนี้ดีใจมาก ๆ เลยนะครับ กามิน
Come in.
นี่ work and turn on your life uh, your channel
Ah, my channel?
no no wait ตอนนี้มาขอบคุณทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราไปขอบคุณทุกคนอีกเครื่องกามินกันดีกว่าเออ you go walk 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 like
Yeah.
อืม you just run run run
เดี๋ยวมีมีโปรสุดท้าย
อืมอืมอืม
อืม
มาให้ค่ะ
ลดพันห้าร้อยบาท
มีลด หนึ่งพันห้าร้อย บาทจาก TikTok
ต่อให้กันได้
เป็นโปร เป็นโปรนี่
เป็นตรงนี้
โปรห้าสิบกล่อง
นี่โปรห้าสิบกล่อง
โปรห้าสิบกล่อง
สิบเซต
สิบแสน
จากราคาหมื่นสาม
พูดราคาไม่ได้ดูดูเอาเออ
ราคาดูในตะกร้าคือหมื่นสาม
ดูราคาดูในตะกร้าเอาเลยนะครับผม
เจ็ดร้อยห้าสิบลบไปพันห้าเหลือหมื่นสองสองร้อยห้าสิบ
อืมพูดออกมาหมดแล้วไม่ต้องดูในตะกร้าแล้วเออขอบคุณครับ
จะได้จะได้ลายเซ็นน้องแน็กห้าแล้วก็ลายเซ็นกามินห้ากล่อง
อืมขอบคุณที่เต็มใจซื้อนะ ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องแบบซื้อเพื่อนนู่นเพื่อนนี่นะครับผมก็คือว่าแค่ทุกคนอุดหนุนกันเมื่อกี้ก็คือ
ใช่ใช่ใช่
เป็นอะไรที่แบบว่าดีใจมากๆน่ารักพอแล้วนะครับ ก็ดีใจมากส่วนถ้าใครแบบมีกำลังก็ค่อยค่อยค่อยแบบว่าอุดหนุนเพิ่มอะไรเงี้ย
แต่เมื่อกี้ที่เพื่อนๆอุดหนุนสองกล่องห้ากล่องอ่ะเดี๋ยวมันจะมีลายเซ็นนะไปเปิดกันเองเดี๋ยวก็เจอ
อืม
ไปหากันอะไร
เออบางคนก็เจอบางคนอาจจะไม่เจอนะ
Yeah,
ไปลุ้นกัน
really.
ได้เรียนอะไรหล่อ
รอ
หล่อมากเลย
รอ รอรอมากๆรอ
อืม อืม
Oh, yeah.
อืม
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 อืม Hey, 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 watermelon girl.
ของแท้
뭐
ไม่ต้อง I I don't know I don't ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะครับผม
뭐 Korea girl? Korea girl.
ก็คงจะโคเลยแหละอืมเนาะเอาไม่มีอะไรแล้วเห็นปะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
Why many, why, why many girl, girl, girlfriend invite, invite, invite?
Tomorrow นะหันโทรศัพท์อีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ย
เออ
ใช้กล้องมา
ไม่คือหันอีกอีกข้างหนึ่งแทนแล้วคือเรา
ทุกคนชาลีระวัง
tomorrow แบบ
ช่วย
on โทรศัพท์เออ
ใช้กล้องหลัก
อ๋อ
อืม you จะได้แบบไม่เห็น don't see yeah
ไม่ให้ Don't see
เออ you don't see we happy เลยนะ
we happy.
อืมนี่คือไลฟ์ไปขนลุกไป
ครั้งหน้าให้มองจอแทน
ครั้งหน้ามองจอแทนเอ่อ ขอโทษด้วยนะถ้าพูดคำว่าเออเยอะเกินไปเนี่ยมันมันมันแก้ตัวอะไรไม่ค่อยได้นะเพื่อนๆหลังจบไลฟ์ก็นั่นอ่ะ
มันติดมันติดอ่าง
you see
You say
ฉันมาเลยใช่ไหม
ศาลาเจ็ด
살라제
วัดคูบอล
아쿠본.
เออ
어.
เมื่อกี้สองคน
Why many? Why many?
ตอนนี้สามคน
Who?
อันนี้เพื่อนๆกวงติงเลยไปเพื่อนๆไปบอกให้เข้า หยอกหยอกเออ
찰리. 되, 되게 인기가 많다.
เอาแล้ว
ฮอตมากค่ะ 험마카
อ๋อ
ขอบคุณครับผม
험마카 many many girl many girl 어 와
อ่า
many girl invite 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 invite.
you อ่ะกามิน
No, I I I'm I I'm I'm no.
โอเคขอโทษครับ you อ่ะ number one
ขอบคุณค่ะ
เออ
Really?
first you ต้อง you
You okay? I I'm not I'm not watermelon.
yeah
Okay?
โอเค
Oh, ขอบคุณค่ะ
อืมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ Thank you.
อืม
<laughs>
มือไม้อ่อนนะครับ ผมไม่กลัวคุณหรอก
ผมไม่ก็คุณหรอก
ผมไม่กลัวคุณหรอก
ผมไม่ก็คุณหรอก
เออ ผมไม่ ผมไม่กลัวคุณหรอกกามิน
ผมไม่ก็คุณหรอก
ผมอะ ผมเพื่อไทยพ่อบ้านใจกล้า ผมไม่ไม่แบบไม่ไม่เคยกลัวอะไรกามินเลยนึกออกไหมเข้าใจ
เข้าใจ
อืม อืม
You better die coming.
อืม
โค้ดโค้ดจาก TikTok มาแล้วนะครับ จากหมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
ลดหนึ่งพันห้าร้อยเหลือหนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยห้าสิบครับ มีแค่สิบกล่อง
อืม อ่ะ ขายแค่คนมีตังค์พอนะครับวันนี้
ใช่ครับ
อ่าใครมีตังค์ค่อยซื้อ ใครไม่มีตังค์ไม่ต้องซื้อ แค่
มีแค่สิบกล่อง
แค่ดูก็คือ happy แล้ว พี่แซมจะซื้อเหรอ ฮะ
ตะกร้าแรกเลย
ขายก็แบบใจใจอ่ะ ใช่ปะล่ะ
ตะกร้าแรกเลย
TikTok ลดไปอีกพันห้าร้อยบาท
ลดพันห้าเหลือแหละ
เหลือหมื่นสองพัน
แซมซื้อเปล่า
ลงลงมา
เออ
ทำงานถึงเดือนเลยนะ
ซื้อแจก เอาเป็นว่าคือจริงๆอ่ะแค่แค่ใครช่วยซื้อก็คือดีใจมากนะเมื่อกี้นะครับผมขอบพระคุณมากๆจริงนะครับ ขอให้ทุกคนแบบมีความสุขมากๆ
มีความสุขมาก
ใครแบบพร้อมอุดหนุนเราก็ค่อยอุดหนุนใครไม่พร้อมก็แค่ดูพวกเราเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆแล้ว เข้าใจ
ๆเข้าใจ
อืม เจลลี่
เจลลี่เนี่ย
นี่ you on your
My channel
channel อ้าวผู้จัดการผมหาย
นี่
วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ยไปตามไปตามกันที่ช่องของ กามินต่อนะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวกามินเขาจะไปไปไลฟ์เล่นๆน่ารักน่ารักขอบคุณเพื่อนๆกันนะ อืมพายพายเรือนี่โดน TikTok แบนมั้ยอ้าว TikTok แบนมั้ยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่
ไม่เป็นไรเนี่ยเสร็จเดิมเนี่ยเนี่ยเนี่ยวันนี้ you ได้เห็นจริงๆนะว่า
어
my phone
You're from Thai.
my phone ได้อีกห้าเปอร์เซ็นต์เรามานั่งดู
You you're from black black black.
เยอะ
Uh, I don't see. Oh my god.
เนี่ย
Oh, okay, okay, okay.
อืม
เพื่อนๆโปรห้าสิบกล่องอ่ะ
아, 싱거.
จากหมื่นสามเจ็ดห้าศูนย์ TikTok ทำลดให้พันห้าเหลือหนึ่งสองสองห้าศูนย์นะคะ
พี่ปูจะซื้อเจ็ดกล่อง
เจ็ดชุดเจ็ดชุด
พี่ปูจะซื้อเจ็ดชุด
อันเนี้ยจะได้ลายเซ็นน้องแน็กห้ากล่องกับมินห้ากล่อง แต่ว่าเฉพาะคนที่แบบมีกำลังซื้อจริงๆนะ
ใช่
ใช่
เงินเหลือเงินเหลือ
ใช่เงินเหลือๆนะ
กามินนาลา
ของเปย์ของปลอม
ไหนการมินน่ารัก
กามินนาลา
นี่อ่ะ no เออ
ขอบคุณค่ะ กามินนาลา
แต่ถ้าจะซื้อไป กินอร่อยอร่อยอ่ะ
I don't
ก็สองกล่องห้ากล่องก็อร่อยแล้ว
สองกล่องก็อร่อยแล้วสองกล่องก็ดีใจแล้ว
ใช่ ค่ะ
ของก่อย
ขอบคุณเพื่อน
ของก่อยไม่มี
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ
แบตเตอรี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แหละพี่เป็นปกติที่มันต้องเป็นอยู่แล้วครับผม
หมดพอดี
ใช่ครับผม
แบตหมดพอดี สามเปอร์เซ็นต์
not three percent ปกติเนี่ยเคยบอกแต่ผ่านออนไลน์นะครับว่าแบบกามินสองเปอร์เซ็นต์
Ah, why every day, every day no battery?
You believe believe me now เออ
I don't know.
อืมเนี่ย
Why no battery?
สามแถมหน้าจอเนี่ย แตกยับเลย ไม่ใช่มีใครเอาฟิล์มมาให้ผมหน่อยเลยฟิล์มผมไปไหน
ขยะหมดเลย
ถังขยะเขาทิ้งถังขยะไปแล้วนะครับ ผม
นี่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 
Oh. Two, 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 two. Coming, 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 die.
มีความสุขมากนะครับผมวันนี้
One,
ได้มานั่งดู ปกติเนี่ยดูแค่ผ่านอะไรเนี่ยขออยากมองหน้าที
ยังไม่ค่ะอะไรอะไรอะไรเอ๊ะไป
ไม่ใจเลยนะครับ ตัวจริงเขานี่คือแบบว่าไอ้เราก็คิดว่าใครทำคลิปเด็กกระโดดกล่องกระโดดกอดกันนะเราก็คิดเผื่อใจแบบนั้นแหละแม่ไม่โดนนะครับเพื่อนๆ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ต่อไปเราไปตามกันที่ like um channel กามิน
Uh, my channel change?
เอามาดูเนี่ยใครไม่เชื่อเนี่ยดูดูโทรศัพท์ผมดิน่าสงสารขนาดไหนเนี่ยดูดูดิคือแบบ
Oh, oh, sorry, lava,
คือ ไปหมดเลยจริงๆนะครับผม เนี่ยผมเพิ่งแกะฟิล์มนะตอนนี้คือไม่มีฟิล์มแถมจอจริงก็แตกด้วยนะครับน่าสงสารไหม
lava. Yeah.
เพิ่งมีอืมไปละ
Why?